โรคของภิกษุ โรคคือกิเลสที่ทำร้ายจิต และนำมาซึ่งทุกโทษต่างๆ สำหรับภิกษุแล้ว โทษของภิกษุคือความไม่รู้ในความเป็นภิกษุ ซึ่งพระธรรมวินัยเท่านั้น ที่จะเตือนให้รู้ในความเป็นภิกษุตามพระธรรมวินัย จากการสนทนาปฐมกูตสูตรที่มสภ. 19 กันยายน 2563
พระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ได้แสดงโรคของบรรพชิตไว้4ประการนะครับ ซึ่งประการแรกนะครับ พระพิพากก็ตรัสถึงว่าภิกษุเป็นผู้มักมาก ร้อนใจอยู่เสมอ ไม่สันโดษด้วยจีวร บิณฑบาตเสนาสนะคิลานะปัจจัยตามมีตามได้ครับ
ต้องเข้าใจก่อนนะคะ ใครที่คุณวิชัยกำลังกล่าวถึง
พระภิกษุครับ
ทุกคนไม่ได้เป็นภิกษุใช่ไหมคะ
ไม่ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นภิกษุต้องต่างกับคนอื่นๆที่เป็นคฤหัสถ์ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ เป็นผู้ที่ขัดเกลากิเลสยิ่งกว่าคฤหัสถ์มากครับ
ถ้าขัดเกลากิเลสจะมีอาการอย่างที่ว่าได้ไหม แสดงว่าภิกษุนั้นเป็นโรคแล้วใช่ไหมคะ
เป็นไปไม่ได้ครับ
โรคของภิกษุนะคะ แต่ภิกษุไม่รู้ใช่ไหม จึงเป็นโรคนี้
ดังนั้น
ถ้าไม่รู้ว่าภิกษุคือใคร ก็ต้องเป็นโรคแน่ค่ะ เป็นโรคของภิกษุ ที่
คือ
ไม่ได้ประพฤติปฏิบัติตามที่ได้เป็นภิกษุ ตามที่ได้อุปสมบท ที่จะเป็นผู้ที่ห่างไกลจากความติดข้อง ห่างไกลจากกิเลส และก็ขัดเกลายิ่งกว่าคฤหัสถ์
ความเป็นโทษของโรคนะครับ ที่เกิดกับเพศบรรพชิตกับคฤหัสถ์นะครับ จะมีความแตกต่างกันอย่างไรไหมครับท่านอาจารย์ครับ
บรรพชิตก็ต้องเป็นบรรพชิต ถ้าบรรพชิตเป็นอย่างคฤหัสถ์ ก็ไม่ใช่บรรพชิต เพราะฉะนั้นสัจจะบารมีอยู่ที่ไหนคะ
ถ้าไม่มั่นคงในความเป็นเพศบรรพชิตก็ไม่ตรงครับ
เป็นโทษไหมคะ
ก็เป็นโทษอย่างยิ่งครับ ไม่ว่าแก่ตนเองและพระศาสนาด้วยครับ
ค่ะ
สิ่งเหล่านี้จะแก้ไขอย่างไรครับ
เราแก้คนอื่นได้ไหมคะ แต่กล่าวความเป็นจริงให้ทุกคนได้รู้ทั่วกันเป็นประโยชน์ไหมท่านจะต้องแก้ตัวเองโดยความเข้าใจถูกต้องตามคำที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสไว้ดีแล้ว
ก็มีหนทางเดียวเท่านั้นใช่ไหมครับท่านอาจารย์ที่จะกล่าวคำจริงให้คนได้เกิดความเข้าใจเท่านั้น
เพราะฉะนั้นประโยชน์ที่สุดของชีวิตคือขณะที่เข้าใจธรรมะ แล้วเราค่อยๆศึกษาค่อยๆเข้าใจนะคะแล้วก็ยังช่วยคนอื่นโดยการกล่าวถึงคำของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าให้เข้าไตร่ตรองจนกระทั่งเกิดความเห็นถูกความเข้าใจถูกอันนี้ก็เป็นกัลยาณมิตรนะคะเป็นเพื่อนที่ดี ตามที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ทรงบำเพ็ญเป็นแบบอย่าง สมัยพระสัมมาสัมพุทธเจ้ายังไม่ปรินิพพานนะคะพวกเดรัจฉีเยอะไหม แต่พระองค์ก็ยังทรงแสดงพระธรรมด้วยพระมหากรุณา โดยไม่หวังจึงไม่เดือดร้อนไม่ว่าใครจะเข้าใจหรือไม่เข้าใจใครจะเข้าใจผิดหรือกล่าวคำว่าร้ายต่างๆก็เป็นเรื่องธรรมดาของความไม่รู้ใช่ไหมคะแต่ไม่เป็นสิ่งที่เราจะต้องไปโกรธเคืองหรืออะไรเลยเพราะเขาไม่รู้รักษาใจเนี่ยไม่ใช่ใจคนอื่นนะคะรักษาใจตัวเอง
จะเข้าใจได้อย่างไรคะท่านอาจารย์ว่าขณะนั้นก็ไม่ได้รักษาจิตเลย
ค่ะไม่เข้าใจแล้วจะรักษาได้ยังไงเลยคะเพราะฉะนั้นถ้าศึกษาด้วยความเป็นเราจะมีประโยชน์อะไรล่ะคะ ก็เป็นเราไปเรื่อยๆ คิดว่าเข้าใจธรรมะ พูดได้อะไรได้แต่ว่าไม่รู้เลยว่าธรรมะคือเดี๋ยวนี้ที่คำของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทำให้มีความเข้าใจสิ่งที่มีจริงๆซึ่งไม่เคยรู้มาก่อนถ้ารู้มาก่อนก็ไม่ต้องฟังคำของพระองค์ ใครที่ไม่ฟังคำของพระองค์ก็คิดว่าไม่มีประโยชน์แต่ความจริงเขาไม่รู้ว่าประโยชน์สูงสุดในชีวิตคือขณะที่กำลังเข้าใจเท่านั้นทีละหนึ่งขณะไปค่อยๆสะสมไป มิฉะนั้นแล้วถ้าไม่เข้าใจวันนี้เดี๋ยวนี้ต่อไปจะเข้าใจได้ยังไงล่ะคะ นอกจากฟังแล้วไตร่ตรอง จริงหรือเปล่า ถ้าเป็นความจริงนะคะก็คือว่าไม่มีเราบังคับบัญชาไม่ได้แต่กว่าจะหมดความเป็นเราก็ต้องอาศัยความเข้าใจในขั้นฟังก่อนนะคะยังมีปัญญาอีกมากมายหลายระดับที่จะทำให้ประจักษ์แจ้งความจริงที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงประจักษ์แจ้งแล้ว ถ้าคิดว่าพระองค์สอนอย่างอื่นนะคะก็เท่ากับกินยาผิดค่ะไม่ใช่ยาของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเลยยาของใครก็ไม่รู้ไม่ใช่ยาด้วยเป็นยาพิษไม่ได้รักษาแต่ทำร้ายโดยไม่รู้เพราะไม่รู้จึงหยิบผิดกินผิด